กลับมาเบิ่งการเจาะ บาดาลเป็นบ่อน้ำตื้นนะครับพี่น้อง ซึ่งแต่ก่อนก็เจาะไว้แล้ว ตัวหนึ่งนะครับ ความลึกก็ประมาณ 4 เมตรครับเท่ากับท่อ PVC ช่วงหนึ่งนะครับเป็นบ่อน้ำตื้น ตัวเก่ามันมีอยู่แล้วนี่ใส่ท่อ3 นิ้วนะครับแต่ว่ามื้อนี้จะมาเพิ่มพื้นที่ในการเก็บน้ำ โดยการจะเจาะ ให้มันมีพื้นที่ใกล้ๆกันเป็นแก้มลิงเพื่อกักเก็บน้ำเพราะว่าปัญหา ที่เคยเจอก็คือในช่วงฤดูแล้งน้ำมันไหลบ่ทันนะครับ อาจจะเป็นว่าพื้นที่ในการเก็บน้ำมันหน่อยน้ำมันไหลบ่แห้งสูบไปสูบมาในช่วงฤดูแล้งมันก็จะขาดช่วงนะครับ นี่เฮามีความคิดว่าเฮาจะเพิ่มพื้นที่ในการกักเก็บน้ำโดยใส่ ท่ออีกตัวหนึ่งเจาะห่างกันประมาณจัก60 เซนติเมตรนะครับ มี อุปกรณ์เฮาก็มีแค่ท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC ขนาด4 นิ้วนะครับ4 นิ้วตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเก่าตัวเก่าแค่3 นิ้ว นะครับจะเพิ่มพื้นที่ อันที่2ก็คือท่อ PVC กันนะครับขนาด2 นิ้ว 2 นิ้วกว่าๆนะครับตัวนี้เป็นตัวที่จะนำ พวกเศษดินเศษหินแล้วก็น้ำขึ้นจาก ท่อที่เฮาเจาะลงไปนะครับใส่มือครับไม่ได้ใส่เครื่อง ลองเบิ่งว่าจะเป็นอย่างไรครับพี่น้อง เจาะก็ให้ห่างประมาณ60 เซนติเมตรจากตัวเดิมเพราะว่า สิเฮ็ดให้มันเป็นพื้นที่แก้มลิง คะเนเบิ่งก็ประมาณอันนี้มันเมตรหนึ่งไกลโพดเนาะ น้ำมันอาจจะบ่ล่วงถึงกันเอาตัวนี้ ห่างประมาณจัก60 เซนอยู่ประมาณนี้เอาลองขุดเบิ่งก่อน เบื้องต้นใส่เสียมขุดนะครับใส่เสียมขุดให้มันมี ความกว้างประมาณจัก4 ถึง 5 นิ้วนะครับ นำลองไปก่อน โดยวิธีการง่ายๆขุดกว้างๆครับ ที่ขยับมาทางนี้มันสิถูกถอนตีน แก้ปัญหา น้ำบ่พอใส่ในฤดูแล้งครับจะเฮ็ดเป็นแก้มลิง อันนี้เป็นแค่ตรรกะเป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะครับว่า หลังจากที่เราขุดลงไปแล้วมันจะมีพื้นที่กักเก็บน้ำน้อยหลายปานใด นะครับ มันไปทับซับท่อ PVC บ่
เอาน้ำแตก
นานให้ว่าอยู่ เอาเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ครับเมื่อกี้นี่เจอท่อน้ำ <laughs> วางท่อน้ำไว้ก่อนแล้ว ตัวเก่านะครับลืมข้าวว่ามีท่อน้ำอยู่นี่เสียบแตกปั้ง เปลี่ยนใหม่บัดนี้มาทิศทางนี้ ห่างกันประมาณ60 เซนติเมตรเนาะก็สันนิษฐานว่าน่าจะประมาณนี้ แก่งน้ำมันก็จะไป รับกันกับตัวที่เฮ็ดอยู่แล้ว เอาพอแล้วลูก เสียมขุดนำร่องพอประมาณ มันคือจั่งเป็นเจยๆไปคือขุดแมงจีรอเอาลงที่เที่ยงนี่ติ
เสียง
เอาได้ละ ระบบเมนวล เอาท่อเข้ามาบาดนี้ ท่อ4 นิ้ว เสียบลงไป แต่ว่ามันสิมีปัญหาเวลาเขาจับเพราะว่ามันใหญ่บ่คือท่อน้อย เอาลองเบิ่ง ตั้งเที่ยงๆ ใส่ท่อ4 นิ้วนำ ตามลงไป ตึกตึกแห้งๆ ดึงขึ้นมาติดบ่ ดึงขึ้นมามีดินติดบ่
บ่
มันได้ติดเนาะ
ถ้าเป็นอันไม้ไผ่นั่น มีแห้งดูดนั่นได้เลย
ไม้ไผ่ใหญ่ๆเนาะ
ได้หลายกว่านั้น
ระบบเมนวลพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดลองเบิ่ง น่าจะโอเค อย่าหมุนแห้งเลยไม้ไผ่มันสิหักว่าไม้ไผ่มันดอกละ ใส่ไม้ไผ่พาซี่ๆครับพี่น้อง เสียบลงไปอุ้มดินขึ้นมาเพราะว่ามือเฮามันสุดเลยเด้ เทคโนโลยีชาวบ้าน โลเทคโนโลยี เฮาไปจ้างเครื่องก็ เบิดประมาณ 5-6 พันเนาะเฮ็ดเองก็แค่มือเดียวสองมือใส่มือ ต้นทุนแค่ซื้อท่อพลาสติก4 นิ้ว นอกนั้นก็มุ้ย ต้นทุนครับ เดี๋ยวหาไม้เคาะเดี๋ยวเพิ่ง เอ้ยเอา ยกขึ้นเดี๋ยวนี้ บ่ต้องสั่นสิเคาะเอง โอ้ยขี้ดินผุดไหลออกมารวยรวยรวย มันก้อนใหญ่โพด
มันยาวผีได้ฮอดพี่ ฮอด
บ่
มือ
มันสิแตกได้เนี่ยเอาสั่นๆเอา ดินหลายแห้ง นี่เคาะซะนี่
หน่วยหาไม้แท่งตัวไป
ฮะ
หาไม้แท่ง
ตัวไปเฮ็ดแห้งโพด
ต้องเสริมทั้งนั้นขึ้นมาเป็น
การเอาดินขึ้นวิธีหนึ่งก็คือใส่ท่อ PVC ประมาณ2 นิ้วนะครับ
มามาให้นวด
เสียบลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาคาบเอาดินแล้วขึ้นมาสั่นถิ่มนะครับ
ปนดบ่ เฮ้ยเย็นน่ะ
วิธีที่ 2ก็คือ ใส่ไม้ไผ่หน่อยนะครับผ่าเป็นสีก 4-6 สีกนะครับ เสียบลงไปในดินที่เฮาใส่ไม้หรือเหล็กทั่งไว้แล้ว คีบดินขึ้นมานะครับ สั่นถิ่มไปเรื่อยๆจนกว่า จะถึงน้ำนะครับจึงเปลี่ยนวิธีนี่นะครับ
พี่มาจอดพี่
ครับ นี่ตัวอย่าง การผ่าไม้ไผ่นะครับ เป็น4ซีก5ซีกหรือ6ซีกประมาณนะครับเป็นมือเสือ อุ้มดินอุ้มหินขึ้นมาได้นะครับ ต่อไปจากนั้นเราก็มาเฮ็ดวาล์วนะครับนี่คือตัวอย่างวาล์วเพื่อที่จะเอาดินเอาน้ำ ในกรณีที่มันถึงน้ำแล้วนะครับ อันนี้เป็นวาล์วหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วอยู่ในท่อ PVC นะครับนี่พี่น้องค่อยไปรีเพย์เบิ่งเทื่อหนึ่งถ้าบ่ทันได้เข้าใจ อันนี้คือจังหวะของการปิดการเปิดของวาล์วนะครับปิดเปิดเวลาเราเอาลงไปในดินโยกมันก็จะเปิดลิ้นขึ้นมา ดินก็จะเข้าไปข้างในนี่คือตัวอย่างนะครับพี่น้องตัวอย่างอันนี้ไม้ไผ่ เฮ็ดมาแล้วใส่เจาะไปรุ่นก่อนนะครับเฮ็ดแต่ปีที่แล้วหาไม้ไผ่ ที่มีขนาดพอเหมาะกับท่อ PVC ประมาณ2นิ้วนะครับมาตัดแต่งเอาตัวค่อนข้างจะหนาเนี่ย ใส่ยางในรถจักรยานยนต์นะครับตัดเป็นวงกลมให้พอดีกับกระบอกไม้ไผ่ตอกตะปูประมาณ 3-4 ดอก ไว้เครื่องหนึ่งนะครับปล่อยเครื่องหนึ่งไว้เป็นลิ้นปิดเปิดจังซี่นะครับ แล้วก็ใส่เสือกฟางนะครับ สอดรัดไว้ป้องกันเวลามันรับน้ำหนักแห้งบ่ให้ลิ้นตัวนี้มันหลุดลงไปนะครับเวลาเรายกขึ้นนะครับนี่ ตอกรัดไว้เวลารับน้ำหนักมันก็จะไปติดอยู่ตรงนี้ครับบ่หลุดลงไปน้ำกับดินกับหินก็จะบ่ไหล ออกนะครับเอาลองเบิ่ง ยัดเข้าไปในท่อนี่ประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้ว ดันเข้าไป เสร็จแล้วก็หาน็อตมาล็อกไว้ หาสกรูมาล็อกไว้ เพื่อเวลาเฮาดันลงไปในดินมันจะบ่ได้หลุดนะครับถ้าไปหลุดอยู่นั่นน่ะก็ มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าเฮาสิขุดต่อก็บ่ได้ตัวนี้จะไปดันอยู่หั่น เฮาต้องหาวิธีล็อกไว้ให้ดีนะครับ ล็อกไว้ประมาณจัก2ตัวครับสกรู วิธีการง่ายๆครับพี่น้องบ่ยากเลยนะครับใครก็เฮ็ดได้นะครับ เป็นเทคโนโลยีชาวบ้านนะครับบ่ต้องลงทุนมีเวลาว่างๆก็เฮ็ดเล่นไป ตัวนี้เฮ็ด ในเวลาว่างครับบ่ได้พิถีพิถันอีหยังเราใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ เพราะว่า เราบ่จำเป็นต้องไปจ้างแพงเพราะว่ามันน้ำตื้นครับแค่3เมตร4เมตรหนึ่งบ่ได้เอาลงเลิก นะครับพอดีไปชนหินก็โอเคละ4เมตรพอดีเอาเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งสำเร็จแล้วเป็นจังซี่นะครับนี่คือทางน้ำเข้าทางดินเข้านะครับ โยกเสร็จมันก็จะแล่นเข้าไปทางในนั่นนะครับ เวลาเราดึงขึ้นมันก็วาล์วมันก็ปิดน้ำก็บ่เอา เบื้องต้นก่อนที่เราจะเอาน้ำเอาดินขึ้นก็ หาไม้กระทุ้งดินซะก่อน ถ้าเป็นดินทรายมันก็จะง่ายครับถ้าเจอหิน ก็ใส่เหล็กครับพี่น้องใส่เหล็ก ตอกลงไป หรือถ้าบ่มีเหล็กยาวก็ใส่ต่อกับไม้ไผ่อันนี้ผมใส่เหล็กต่อกับไม้ไผ่นะครับ ตอกลงไป เสร็จแล้วเราก็ ใส่ท่อ PVC ที่มีวาล์วปิดเปิดนี่ป้อนลงไปนะครับ ในกรณีที่มีน้ำแล้วนะครับ มันเลิกลงไปอันนี้4 เมตรนะครับนี่4 เมตรเหลือแค่นี้ละประมาณศอกหนึ่ง3 เมตร 70 80แล้ว ดึงขึ้นมาก็จะมีน้ำมี เศษหินเศษดินปนขึ้นมานะครับ เทไหลออกง่ายครับวิธีนี้ บ่ยากพอดีนะครับก็เฮ็ดวิธีนี้ไปเรื่อยๆ สลับกับการใส่ไม้หรือเหล็กนะครับ ตอกดินกระทุ้งดินให้มัน ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปจั่งซี้ ครับนี่ก็ได้เกือบ4 เมตรแล้วครับพี่น้องน้ำไหลแห้ง ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ เมตร 20ครับวัดจากหน้าดินลงไปเห็นน้ำแล้วแป๊บเดียวนะครับ ถ้าขุดจริงๆก็ใช้เวลาแค่มื้อเดียวนะครับ นี่ครับสำเร็จแล้วได้4 เมตรแล้ว นะครับน้ำอยู่ที่ประมาณ1เมตร20เซนนะครับวัดจากระดับดินลงไปทีนี้เรามาลองสูบเบิ่งว่า น้ำมันสิไหลแห้งส่ำใดนะครับ น้ำไหลดีนะครับนี่ใสจริงหลิงเลยนะครับ ค่อนข้างจะแห้งกว่าเก่า นะครับ4 เมตรครับ4 เมตรเพิ่มพื้นที่เป็นแก้มลิงนะครับ เพื่อพื้นที่เก็บกักเก็บน้ำ ให้มันมีพื้นที่ หลายขึ้น แก้ปัญหาในฤดูแล้งนะครับ ที่มันน้ำอาจจะขาดสายในเป็นบางช่วงนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็ลองเบิ่งนะครับเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ